ภาคที่หนึ่งนะคะกองทัพเรือภาคที่หนึ่งสวยมากก็เลยถือโอกาสนั่งไลฟ์ซะเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเราถึงข้อสองไปแล้วเนาะเวลาปัจจุบันขณะสำคัญที่สุดนะคะข้อสามค่ะข้อสุดท้าย <laughs> คือ งาน อะไรนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ งานอะไรที่สำคัญที่สุดอ่าพวกนี้เป็นปริศนาธรรมด้วยนะ อะไรที่สำคัญที่สุดงานอะไรสำคัญที่สุด มีใครตอบงานอะไรสำคัญที่สุด มีใครตอบได้บ้างแอบดูแอบดูค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะทักทายนะคะ งานที่สำคัญที่สุดคืองานที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ตอนนี้ถ้าเป็นถ้าพูดถึงพวกเราทุกคนใช่ไหมคะพวกเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูก็คืองานที่เราฟังนะคะฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อให้เราได้ประโยชน์จากการฟังนะคะและคุณซี่ก็เป็นคนที่ พูดใช่ไหมคะก็เอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดมาส่งมอบให้เพื่อนๆนะคะด้วยความตั้งใจที่จะถ่ายทอดจากธรรมะปัญญารับอรุณจากพระอาจารย์ววชิระเมธีนะคะถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะอ่าถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้เราไม่ได้เข้าไปฝึกสมาธิทุกๆวันเราไม่ได้รับปัญญารับอรุณทุกๆวันนะคะไม่จำกัดขนาดนี้เยอะนะคลังข้อมูลคุณซี่เยอะนะเพราะปฏิบัติมากี่วันแล้วแล้วก็เป็นคนชอบอ่านนะคะเป็นหนอนหนังสือ <laughs> ถึงตอนหลังจะไม่ค่อยได้มีเวลาอ่านนะคะก็จะแบบฟังใช่ไหมคะก็ฟังเวลาเพราะว่าการที่แหล่งเรียนรู้เราก็มีหลายทางเนาะตั้งแต่การฟัง ฟังอย่างลึกซึ้งนะฟังอย่าง deep listening ฟังอย่างตั้งใจแล้วเราจะได้ประโยชน์จริงๆนะคะไม่ใช่ฟังไปคุยไป แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไป อย่าฟังดีกว่า <laughs> ฟังแล้วไม่เกิดประโยชน์เพราะมันบางครั้งอ่ะคำคำเดียวนั่นแหละ ถ้าเราฟังอย่างตั้งใจนะเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราฟังอย่างตั้งใจแต่เราฟังแค่ผ่านๆเป็นเหมือนลมกระทบทะลุหูซ้ายอะไรทะลุเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่เกิดประโยชน์นะเสียเวลาเปล่าๆเนาะดังนั้นเนาะเวลาเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราทำอะไรก็ตามนะงานที่สำคัญที่สุดคืองานที่อยู่ตรงหน้าเราที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้ ทำให้มันดีที่สุดทำให้ผลงานทำให้ตรงนั้นทุ่มเทความสามารถเข้าไปตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้มันเป็นตำนานนะคะอย่าทำแค่ผ่านๆอย่างขอไปทีนะคะนะวิสัยของวิสัยของบัณฑิตวิสัยของคนที่จริงจังนะคะจริงจังกับชีวิตและมีเป้าหมายในชีวิตต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์ เผลอๆเกินร้อยด้วยนะคะเออเผลอๆเกินร้อยด้วยนะคะอ่าทำบางครั้งก็แบบมันก็จะมีที่บอกว่า ทำแม้ไม่อยากจะทำนะคะทำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเป็น เต็มที่เต็มกำลังของเราเลยอย่าคิดแค่ทำให้ผ่านๆให้ขอไปที ถ้าเราทำแค่ผ่านๆขอไปทีเราก็จะได้ผลงานที่ไม่มีความประทับใจแต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งใจมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดมันจะกลายผลงานจะกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงและมันอาจจะกลายเป็นตำนานของการทำงานของเราในครั้งนั้นก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็มีตำนานที่คุณซี่เคยสร้างไว้ <laughs> แต่ไม่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตรงโน้นเนาะตรงอ่าอาหาดนางรำนะคะที่หาดนางรำแล้วก็ท่าเรือจักรีนฤเบศรนะคะซึ่งเราสร้างประวัติศาสตร์